ขั้นแรกนะครับ ใส่น้ำ
เป็นเรื่องอะไรครับ
เยอะปะวะ ไม่รู้อ่ะ
แล้วกระเทียมไม่ถูกเหรอ
แค่นี้ก็พอละน้ำปลา น้ำปลาครับ ของอะไรวะ แม็กเชฟ
เชฟไม่ก็เชฟ
ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
มันไม่อร่อย ต่อไปนะครับ เราจะใส่น้ำตาลมะพร้าว
เออมึงไม่ใส่รากผักชีเหรอวะเอ้ยไม่ใช่ราก
เอามา
กวาดกวาดไง
สกปรกอะไม่
ก้อยเตี๋
อืม
เป็นไรหรอก
ยวเออมาแกงเลย
ไม่เป็นไร
อร่อยเหมือนกันแล้วแล้วน้ำตาล
ก้อยก่อนนะ ใส่ลำไย
อะไรนะ น้ำตาลมะพร้าวครับ
ครับ
โหแล้วเรียวกับหมู
โอ้ยชื่อกลิ่นน้ำปลา
หมูขอที่อะไรอ่ะยังไงนะ
เฮ้ยหมูกลิ่น
แล้วก็น้ำตาลทรายครับ
แล้วก็มีกลุ่มกูติดอยู่ข้างหลังอะไร
เรียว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 ๆตาลทรายครับ บ้านอารักษ์
เอาตามแล้วกูกระเทียมอะไรหมดละ
มารักมารัก
ฮะ
ใช่น้ำตาลทรายปะ
กระเทียมอะไรหมดละ
เอ้า
เออ มิตรผลมิตรผล
ก็ไม่เผื่อ
น้ำตาลอ้อยนี่เออเหมือนกันแหละ
ตามกับอะไรอ่ะมากูพร้อมตามนะ
หวานแน่เลยไม่เป็นไรหรอก
เออเอาตามอะไรอ่ะ
นั่นเด็
อ๋ออ่าเดี๋ยวเราก็ใส่ไปทีละอย่างนะ
แล้วก็เคี่ยวนะครับเคี่ยวให้มัน
อ่า
ให้เข้ากัน
เออ เคี่ยวให้มันเข้ากันนะครับ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะเอามาใส่ไม่ต้องหมดก็ได้นะเผื่อแม่ก่อน
ใช่ไหม
เออ
จริงไอ้ทั้งซีไหม
อาการเตรียมพร้อมนะครับ
โอ้
ใส่
อืม
แม่ทองอ่ะ
อันนั้นคือแยกแล้วใช่ไหม
อืม ยัง
ตอนหนึ่ง
ถือว่าแย่แล้ว
อ่า ก็ถือว่าดี โอเค โอเค
มันต้องใส่อย่างนี้ด้วยนะ
เอากี่ฟองเอาหกฟองพอเนาะ
นะ
อืม
โอเคผมพอไปกันผมพอ
โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาน้ำดองไปใส่กับไข่นะนี่ครับ น้ำดองของเรา ต้องพักไว้ให้หายร้อนก่อนนะครับ ถึงจะเอาใส่กล่องได้ นี่ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไข่ใส่ข้างในนะครับ ล้างมือแล้วนะครับ มือสะอาด นี่นะครับ เอาให้มีแค่ไข่แดงนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยเฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นไข่สดแบบสดมากๆ ไข่แดงมันจะแตกยาก นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไข่ดองน้ำปลาต่อไปเราจะมาหั่นพริกกับกระเทียมใส่เข้าไปนะครับ เพิ่มสีสัน นี่นะครับไข่ดอง
อืม
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสองคนสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อครับแซ่บๆเอานี่เรามี เห็นบ่ล่ะ กระเทียม รากผักชีพริกนะครับ มีพริกจินดากับพริกขี้หนูสวน แล้วก็มะนาวครับ แล้วก็น้ำปลา น้ำตาลปี๊บแล้วก็ชูรสด้วยครับ นิดหน่อย มาอย่างแรก เอาเดี๋ยวเอาพริก ใส่ลงไป จวก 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 แล้วเราสิปั่นนะครับ
ปั่นมันเลย
เอาครับ
หนึ่ง สอง สาม
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว แล้วเติมวัตถุดิบไปอีก โอ้ยกระเทียม ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมปั่นต่อ
ด้วย
การเหรอจริงดิเอา
ได้มาดได้มาดเอา
มาแล้ว
โอ้มวนค่ะพี่น้อง
หวานเจี๊ยบ
มวนมวนอีหลี
ปาด
ป๊าดตีโท
คักขนาดเดี๋ยวใส่
เอ้ยดูสีสันให้ดูสีสัน
รากผักชีต่อ
ปันตัวปันตัว
เราสิได้หอมหอมโอ้ย ดูสีสัน สีสัน สีสันฉูดฉาดมันก็ไอ้นี่บ่มีสูตรตายตัว ผมลุยเอาเลย
ประสบการณ์รุ่น
ประสบการณ์ล้วนๆ
ประสบการณ์
เชฟโรงเรียนนานาชาติเก่า เดี๋ยวน้ำปลาช้อนโต๊ะว่านานา
น้ำตาลปี๊บ <coughs> ครึ่งช้อนปึ๊บใส่ไป ขาดอีกขาดน้ำตาล
เราสิใส่ ใส่หยังวะเราจะใส่ มันต้องมีอะไรต้องมีความแซ่บจากมะนาว โอ้โหย
ใส่ใส่ไปเลย
ล้างมือแล้วเด้อครับ
เป็นซีฟู้ด
อ่าแล้วขอไปคนก่อนเออเมื่อกี้นี่ผมใส่รากผักชีนำจะได้เขียวๆหอมๆปั่นก่อนเลยครับ เสร็จแล้วครับปรุงเสร็จแล้ว เฮ้ยปรุงเสร็จแล้วเลยครับ นี่คักขนาดอย่างแซ่บ
เดี๋ยวชิมคนละช้อน
ไม่ชอบเลยดิเป็นเรื่องอะไร
หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า ชิม
อืม
รอชิมได้เลยโคตรแซ่บแซ่บขนาด
อีกอะหม้อขนาด โอเคครับ
จับไปวัยรุ่นเจอกันวันพุธ